หนูคบกับฝรั่งอายุหกสิบแปดปีน้องอายุสามสิบสอง น้องไปทำงานอยู่ พี่น้องเพิ่นน่ะแหมเปิดเป็นแบบว่าร้านที่แบบว่าฝรั่งสิมานั่งชิลๆแต่ว่ามันบ่แม่น มันบ่แม่นที่เป็นผับเดะเป็นแบบว่ายามมื้อเช้าก็สิมานั่งมาจอยกันน้องเฮ็ดงานอยู่ระยอง อ่าเจ้าของร้านนี่ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้อง บัดนี้ก็มีฝรั่งผู้หนึ่ง เพิ่นมาเที่ยวพักผ่อนนั่นล่ะเพิ่นก็มาซุมื้อซุมื้อ น้องก็เสิร์ฟเพิ่นยามมื้อเช้าก็มา แล้วคามน้องอยู่หั้นมันก็เลยพอได้ภาษาอังกฤษนะมันอยู่หม้องเที่ยวเนาะ พอ ฝรั่งก็เลยขอการติดต่อน้องล่ะ แล้วเขาก็กลับไปเดะกลับไปพอมาปีที่สองเลยเลยมารู้จัก <coughs> ก็เลยรู้จักกัน <coughs> ก็เลยได้แบบคุยกันกว่าเก่า ฝรั่งนี่ก็ ก็ว่ามักน้องชอบน้องน้องก็ให้ ป้าแหละเบิ่งว่า <coughs> เป็นจั่งใดเขาสิมาตั๋วมาหยังบ่ก็คือบ่มาบ่บ่ตั๋วบ่หลอก เพิ่นก็ มาเว้ากับป้าป้าก็ พอดีแม่น้องอะมา มาหั้นก็คือขอกับแม่น้องแล้วก็ขอ ว่าเอ้า เพิ่นเฮ็ดแบบว่าพินีเพิ่นว่ายายเฮ็ดแบบว่าพิธีง่ายง่ายเลยเด้อขอกับแม่เพราะว่าน้องบ่มีพ่อเดะพ่อน้องอะเพิ่นเสียแล้ว แล้วน้องก็มีอ้ายก็เฮ็ดแต่งงานอยู่ร้านป้าแล้วเดะก็เฮ็ดแบบว่าพิธีง่ายง่ายเลยแหม แต่งกัน แล้วก็จด ทะเบียนกันก็เฮ็ดวีไปเลยอือก็เฮ็ดระหว่างที่เฮ็ดวีเฮ็ดหยังอะ ก็คือแบบ พอวีผ่านน่ะก็ไป อือ บัดนี้พอไปอยู่พู้น ด้วยความที่ว่าเจ้าของนี่ก็ บ่ได้ถามอิหยังเขาหลาย น้องก็จะสังเกตเบิ่งว่า มันจะมีมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าโทรหาตลอดโทรหาแล้วก็ ฝรั่งนี่ก็สิมักโทรหาเขา นักโทรเว้ากัน อ่าบางเทื่อมันก็จะมีคำที่ว่าเป็นภาษาไทยออกมาเนาะ น้องก็เลยว่าน้องก็เลยสงสัยเก็บความสงสัยไว้จั่งซั้น อยู่สองเดือนกว่ามันบ่มีความสุขบัดนี้เจ้าของก็เลยตัดสินใจถาม ฝรั่งก็เลยเว้าให้ฟังว่า ตั้งแต่ก่อนนี่ฝรั่งเคยมีเมียคนไทย แต่ว่าบ่ได้ลูกนำกันเดะฝรั่งคนนี้ เคยมีเมียเป็นฝรั่งแล้วก็บ่ได้ลูกแล้วก็มาได้คนไทย แล้วคนไทยนี่ สมัยตั้งแต่เพิ่นอายุแบบ อายุเพิ่นสี่สิบแหม สี่สิบสามสี่สิบสี่ประมาณนี้ล่ะ แล้วเมียคนไทยเขาก็มีลูกติด ผู้หญิงคนไทยก็อายุไล่ๆกัน บาดทีนี้ เจ้าของน่ะก็แบบว่าเด็กน้อยตอนนั้นเขาเอามาอยู่เมืองนอกนำ เอามาอยู่อังกฤษนี่นำก็ดูแลกันไป เจ้าของก็เลยแบบว่าตอนนั้นเขาออกมาอยู่เมืองนอกเนาะเจ้าของก็ได้เลี้ยงมันก็เลยรักรักก็เลยผูกพัน บัดนี้พอ อยู่มาอยู่ต่อมาต่อมา ผู้หญิงคนนี้เมียเก่าคนไทยนี่ เขาเลยไปเอาผัวใหม่ เขาไปเฮ็ดเขาไปเฮ็ดไปเฮ็ดงานนี่แหละไปเฮ็ดงานนวด เขาก็เลยไปอยู่นำผู้อื่น พอไปอยู่นำผู้อื่นแล้วก็ถิ่มลูกไว้นี่แหมไว้นำพ่อใหญ่อันนี้ นำพ่อใหญ่ฝรั่งนี่พ่อใหญ่ฝรั่งก็เลี้ยงเอาก็ลือโตนเนาะ สองคนพี่กับน้องแล้วก็เลี้ยงเอาเลี้ยงเอา จนว่า มันเรียนหนังสือจนมันจบบัดนี้ที่โทรหาดูๆก็โทรหามันนี่ล่ะ มันก็ฮักมันก็ฮักคือพ่อแต่ว่าตอนที่น้องมาอยู่นี่ก็ยังบ่เคยเห็นเดะ แล้วก็เลาก็เบิ่งว่า สลีปนี่แหม อ่าแล้วบัดนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็เว้าให้ฟังหมดเลาก็ให้เบิ่งว่า บางเทื่อนี่เป็นวันเกิดเขา เป็นแบบอันนั้นนี่จั่งซี้เลาก็สิส่งเงินให้เขาเป็นของขวัญให้เขาแล้วเขาได้ได้หลานบัดนี้ เด็กน้อยที่ลูกติดเมียเก่านี่ ได้หลานเลาก็สิไปหาเขาเรื่อยเลาบอกว่าเดี๋ยวสักมื้อหนึ่งอะฉันก็จะพาเธอไปแล้วบางทีอะ ลูกเขา <coughs> ตั้งแต่วันเกิดลูกติดเมียแล้วก็วันเกิดหลาน พอเลาบอกว่าเลาเลาได้เลี้ยงเด็กน้อยลูกติดคนไทยเนาะเลาก็เลยฮักหลายหมู่เจ้างงบ่บ่งงเนาะ จนว่าเขาได้หลานเหมือนเขาแต่งงานกับฝรั่งแล้วเขาได้หลานเลาก็เลยคิดว่าเลาเป็นตาแหม เลาก็เลย ต้องมีอิหยังให้เด็กน้อยซุมหมู่นี้แหน่บางเทื่อนี่ เพราะว่าน้องนี่เราก็ไปอยู่สี่เดือนหนึ่งเดะ บางเทื่อนี่ปิดเทอมปิดหยังซี้เขาก็มาฝากเลาไว้เลาก็เลี้ยง เลาก็รักแต่ว่าส่วนสำหรับเมียเก่าแล้วเลาบ่ได้มีอิหยัง เลาเลยบอกว่าถ้าเธอเธอมาอยู่กับฉันนี่เธอก็ต้องแต่ว่าฉันก็ว่าจะเว้าให้เธอฟังอยู่ฉันก็แบบว่าลืมทุกเทื่อก็ดีแล้วที่ว่าเธอถามฉัน อืม แล้วก็บางเทื่อนี่เลาก็ฮอดว่าแม่เฒ่าเก่าแหม หมายถึงที่ติดคนไทยนี่ เลาแต่กี้เลาไปไทยเลาก็เคยเลาก็เคยแบบว่าพอแม่เฒ่ากับอันนี้อายุบ่ได้หลายกว่ากันแม่เฒ่าของเพิ่นนี่ตอนเลาหกสิบกว่าแม่เฒ่าน่ะ คนไทยบางคนเพิ่นก็อายุนั้นหลายเนาะเลาก็ เลาก็อายุสิว่าแปดสิบแปดสิบเอ็ด อันนี้เลาก็ไปเบิ่งอยู่เดะเออไปเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นบ่แปดแปดมันแปดสิบเอ็ดแปดสิบเจ็ด อายุแปดสิบผู้เฒ่าเพิ่นอายุยืนตอนเลาก็ไปเบิ่งอยู่แล้วว่าบัดนี้เพิ่นก็ตายหนีจากแล้วล่ะเลาก็ว่าเลาก็ให้แต่กี้ฉันฮอดเคยส่งแบบว่าเงินไปให้แม่เฒ่าเพราะว่าเพิ่นดีอืม เพิ่นดีกับเพิ่นดีกับฉันจั่งซี้นะฉันก็ได้ส่งเงินส่งส่งหยังไปให้เพิ่นอยู่แล้วเด็กน้อยนี่ฉันก็รัก ฉันก็เลยแบบพอเขาได้ลูกฉันก็รักลูกเขา ฉันก็เลยอยากให้เธอแบบว่าเข้าใจฉันแหน่ บัดนี้น้องก็เลยว่าอยู่ว่า แต่บัดนี้ของเจ้าของเนี่ยเจ้าของแบบว่าก็บ่กล้าบ่กล้าขอเลาเดะแบบว่าแต่ว่าเลาก็ให้คือให้เงินยายเลาก็ให้เงินหนูอะที่ตีเป็นเงินไทยนี่ก็คือแบบว่าสามหมื่น สามหมื่นสี่สามหมื่นห้าแต่ว่า หนูก็บ่กล้าขอเพิ่ม เลาก็ให้หนูส่ำนี้แต่ว่าบัดนี้ตอนแรกหนูบ่คิดหยังเลาให้หนูเพราะว่าหนูอะบ่ได้จ่ายค่าอิหยังทุกอย่างเลาจ่ายให้หมดแต่บัดนี้พอหนูมาคิดว่าเอ้า เพราะเราเว้าเองเนาะว่าวันเกิดก็ให้เทศกาลของขวัญนั่นนี่ให้เทิงลูกติดเมียเก่า ให้เทิงหลาน หลานที่เป็นของอันนี้เมียเก่าล่ะที่ว่าโอ้หมู่เจ้าบ่งงเนาะหมู่เจ้าสิงงเดี๋ยวข้อยอธิบายไปนั่นล่ะ บาดนี้เลยว่าเอ้า ถ้าหนูได้แต่ส่ำนี่มันก็น้อยตั่วเออ หนูก็เลยเป็นว่า หนูอยากเว้าส่วนนี้กับเลาอยู่เดะว่า ถ้าเธอให้ฉันน่ะ ถ้าเธอให้เขาน่ะ เธอก็ต้องให้ฉันนำถ้าหนูเว้านี่ เขาสิสูนให้หนูบ่ มันสิเป็นจั่งใดมันสิแบบว่าผิดกันบ่แต่ว่าหนูก็บ่อยากผิดกันเฮ็ดจั่งใดยายว่าซั้นแต่มันก็คาใจหนูเพราะว่าหนูว่ามันบ่ได้เป็นหยังกันแล้วแหมแม่นสิเลี้ยงก็สร้างเด้อมาแต่โดนแล้วสิว่าหนูใจแคบก็ว่าว่าซั้น หนูก็บ่อยากให้ว่าเงินผัวเราเนาะหนูก็บ่อยากให้เอาไปส่วนนี้ว่าซั้นอืม น้องก็เลยถามข้อยยาย เจ้าคิดว่าจั่งใดหนูเป็นตาสมควรเว้าบ่ อ้าว อันนี้ข้อยบ่รู้นำหมู่เจ้าเด้อแต่ว่าข้อยคิดว่า ตอนนี้โตมาอยู่ใหม่สี่เดือนโตอย่าเพิ่งเว้า โตอย่าเพิ่งเว้าโตอย่าลืมเด้ว่าเขาอยู่นำกันโดน เลาเลี้ยงมันมาแต่น้อย ตั้งแต่เราเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเราก็รักข้อยเลยว่าจั่งซี้ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเราก็รัก เอออันนี้มันคนเดะ เขาก็ต้องรักแม่นบ่แม่นบ่แม่นลูกแท้เขาแต่ว่าเขาเลี้ยงมาแต่น้อย โตบอกเองว่าเขาเลี้ยงมาแต่น้อยเขาก็ต้องรัก เขาก็ต้องรักคือลูกสาวเขาบัดนี้ได้หลานมาเพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งนี่เลาบ่มีลูก บัดนี้ได้หลานมาเขาก็ว่าเป็นหลานเขาบัดนี้ ถ้าโตไปเว้านี่คือตอนนี้คือโตเกมทันทีเลย เฮ็ดจั่งใดว่าซั้นยายเพิ่นเลยว่าข้อยเลยว่า โตน่ะไปเรียนภาษาโตไปหาเฮ็ดงานเพราะว่าโตนี่โตยังบ่แข็งแรงโตยังบ่ได้เป็นคนของอังกฤษโตบ่ได้โตยังบ่ได้สัญชาติเขาโตยังบ่ได้พาดเขาตอนเนี้ย อิหยังโตก็แค่รับฟังบ่พอใจโตต้องเก็บไว้ในใจนี่ล่ะโตไปหาเฮ็ดงานไปทำงาน เพิ่นบ่ให้หนูเฮ็ดว่าซั้น ข้อยเลยว่าคันบ่ให้เฮ็ดอย่างน้อยโตก็ขอเรียนภาษา โตก็ว่าขอแบบว่าเฮ็ดงานออนไลน์งานหยังจั่งซี้เพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งนี่บ่ให้เฮ็ดเดะ เพราะว่าให้ให้เบิ่งให้ดูแลเลาแล้วก็เลาตอนนี้มีแพลนว่าสิมาอยู่ไทยเดะ เออข้อยเลยว่าว่าซั้นโตก็ ที่เลาบ่อยากมาอยู่ไทยนี่น้องสออยู่เพราะว่า นี่แหละอยากเลี้ยงหลานนี่ล่ะอยากเห็นหลานนี่ล่ะพอเลาพอเลาชื่นใจแต่ว่าน้องทันได้เคยเห็นนี่เดะเดี๋ยวน้องว่าประมาณนี้ล่ะช่วงมันสิปิดเทอมเนี่ยเดี๋ยวก็เห็นว่าซั้นเออ ข้อยก็เลยว่าว่าซั้นโตก็ต้องหาเฮ็ดงานออนไลน์งานอิหยังเป็นนายหน้าขายของนำเว็บนั้นเว็บนี้ล่ะแต่โตก็ต้องเก็บเงินโตเรียนภาษาโตรอให้มันได้สัญชาติก่อนให้มันเจ้าของแข็งแรงเงินเขาให้น่ะก็เก็บไว้ยามเทศกาลนั้นนี่พออ้อนขอก็ขอแต่ว่าอย่าไปเว้าเรื่องว่า เธอหยุดให้ หยุดให้ลูกติดเมียเก่าเธอหยุดให้หลานอย่าไปเว้าเด็ดขาดเพราะว่าอันนั้นเขารักคือแก้วตาดวงใจเขาโตสิเว้าจั่งซั้นบ่ได้โตเว้าจั่งซั้นโตเกมทันทีเลย เพราะตอนนี้เฮาเบิ่งอยู่ว่าเลาฮักเด้เลาฮักเด็กน้อยเลาฮักหลานฮักลูกติดเมียเก่า เฮาว่าเลาฮักหลายกว่าโตพู้นเดะตามที่โตเว้ามานี่ เพราะว่า ยามโตเว้าว่าเลาแสดงแบบความชื่นชมแบบเลามีความสุขตาเป็นประกายแม่นเลาเว้านั่นล่ะโตอย่าเว้า อันนี้มันคือจุด จุด มันคือจุดถ้าโตเว้านี่มันจะกลายเป็นจุดอ่อนโตทันทีเลยอย่าไปหาเว้าซั้นดอกข้อยเลยว่าจั่งซี้เดะ หั้นล่ะ หรือหมู่เจ้านี่คิดว่าจั่งใด น้องเป็นตาสมควรเว้าบ่แต่ถ้าเว้าตามความคิดข้อยอย่าฟ้าวเว้าให้เราได้พาดได้พาดได้หยังที่ว่าเรามีเงินเก็บแล้วเราสามารถออกไปอยู่ได้ไปหาเฮ็ดงานนั่นนี่ได้ตอนนี้มันบ่ได้ มันเพิ่งมาอยู่นี่สี่เดือนมันเป็นไปบ่ได้สิเว้านั่นน่ะเว้าแล้วมันเกมแท้เออนั่นล่ะเอาหมู่เจ้าคิดจั่งใดให้ข้อคิดน้องแหน่จ้ะฝาก Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้ข้อยแหน่เด้อฝากกดซับให้กันนำแหน่จ้ะเอาขอบคุณหลายๆจ้ะ